สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ ในช่วงของเช้าวันเสาร์นี่ NBA ก็แข่งกัน 8 คู่เลยนะครับถ่ายทอดสดกันอีก 2 คู่ ผมเลือกคู่ปิดท้ายเลยละกันตอน 9:40 น.นะครับ เป็นศึกใหญ่ด้วย Dallas Mavericks จะไปเยือน LA Lakers ครับ โดยที่ผ่านมานะครับ แมฟสู้แต้มต่อเนี่ยถือว่าอยู่อันดับรองบ๊วยของ NBA ชนะ 25 แพ้ 42 ออกเจ้า 3 พวกเขานี่เพิ่งจะชนะแค่ 4 จาก 13 เกมนะครับ เมื่อวานนั้นบุกไปซัดสเปอร์แบบต่อเวลา 137 128 กินแต้มลบ 4 แบบฮือจับเลย เพราะว่าเกือบจะโดนเคลดอนจอห์นสันนะครับ เอาชนะในช่วงเวลาปกติละ แต่จอห์นสันเนี่ยไปพลาด 2 ลูกโทษนะครับ ตอนที่เหลือ 1.8 วินาที ก็ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้ทางฝั่งแมฟนั้นก็เลยกลับมากินแต้มต่อได้ในที่สุด พวกเขายังไม่มีลูก้าดอนชิชนะครับ ซึ่งเจ็บบริเวณต้นขา ส่วนคารีเออร์วิงเนี่ยที่เจ็บเท้า เห็นข่าวบอกว่าเมื่อวานนั้นซ้อมได้เต็มตัวนะครับ แต่ทีมก็ยังขึ้นอยู่ที่ว่าโอกาสแข่ง 50-50 เหมือนทีมฮาร์ดเวย์เลยนะครับที่เจ็บน่องก็ขึ้นอยู่ที่ 50-50 ทั้งนั้นที่เขาซ้อมเหมือนกับทางไครีเลย ส่วนมาคิฟมอริสนั้นแม้ว่าจะ 50-50 แต่บทบาทของเขาเนี่ยภายใต้เจสันคิดไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวประสบการณ์คนนี้ ก็มาถึงแนวโน้มครับแมฟในเวลาเจอกับทีมที่สถิติชนะไม่ถึง 50% อย่างเลเกอร์เนี่ย 48.6% เท่านั้น ปรากฏว่าแมฟดันไปชอบเจ๊งแต้มต่อทีมพวกนี้ครับ 21 จาก 28 เกมเลย แล้ว 13 หนหลังสุดเนี่ยทางแมฟก็เจ๊งแต้มไป 9 นัดนะครับ แล้วพวกเขาอาจจะชอบแข่งวันศุกร์หน่อยหนึ่งวันศุกร์ท้องถิ่นนะครับ เพราะว่ากินแต้มได้ 4 จาก 6 ศุกร์ที่ผ่านมาที่พวกเขาแข่ง สกอร์รวมจะออกต่ำ 3 จาก 5 เกมนะครับสำหรับดัลลัส ส่วนเลเกอร์ครับ ปีนี้เนี่ยยังแค่ปริมๆไม่ถึง 50% สักทีทั้งซีซั่นเลย สู้แต้มต่อนั้นชนะ 34 แพ้ 35 ออกเจ้าหนหนึ่ง แล้วแพ้จริงเนี่ย3จาก 8 เกม เมื่อวานนั้นก็ดันไปพักตัวนะครับ แล้วก็แพ้ร็อกเก็ตแบบชนิดที่ว่าเจ๊งแต้มที่ลบ 2.5 แอนโทนีเดวิสนั้นเจ็บเท้าแบบยังไม่หนักนะครับ ทีมให้พักไม่อยากให้เล่นแบบ 2 วันติด ตอนนี้ก็ได้กลับลงมาเล่น ตัวทำสกอร์ในเกมที่แล้วที่มากสุดก็คือทางออสตินรีฟนะครับ 24 คะแนน แล้วก็เดียนโจรัสเซลนั้น 18 แต่ทีมนั้นตกเป็นรองไกลสุดถึง 18 คะแนนเลยนะครับ แล้วก็แนวโน้มบ้างครับเลเกอร์เนี่ยเล่นในบ้าน 7 เกมหลังกินแต้มได้ 5 หน แล้วเวลาที่พวกเขาแพ้นะครับ ก็จะเกมต่อมาเวลาลงแข่งจะกินแต้มต่อได้ทำแบบนี้ 5 หนละ แล้ว 10 เกมที่ผ่านมาเลเกอร์จะกินแต้มได้ 7 ครั้งด้วยกัน เวลาที่พวกเขาลงแข่ง 12 หนหลังสุดนี่สกอร์รวมจะออกต่ำไป 8 นะครับ คู่นี้เจอกันมา 8 เกมหลังสุดที่ LA สกอร์รวมจะออกต่ำอยู่ถึง 7 ครั้งด้วยกัน แต่แมฟนั้นถือว่าชอบเจอเลเกอร์ในช่วงหลังนะครับ 8 เกมเนี่ยกินแต้มใส่เลเกอร์ไปถึง 6 เกมด้วยกัน มาถึงความคิดเห็นนะครับ ตอนนี้เลเกอร์นั้นจะเอาแอนโทนีเดวิสนั้นกลับลงมาเล่น ซึ่งตรงจุดนี้ผมมองว่าได้เปรียบแน่นอน เพราะว่าเล่นในบ้านอีกต่างหาก แล้วเดิมพันก็คือยังต้องดิ้นรนในการเข้ารอบเพลย์ออฟ แมฟเองก็ต้องดิ้นรนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังลูกผีลูกคน เพียงแต่ว่าเวลาเลเกอร์ชนะนะครับในบ้านตัวเองเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยพวกเขาจะชนะอยู่ที่ประมาณสัก 5.2 แต้ม แล้วก็แมฟเนี่ยตั้งแต่ไปเทรดเอาไครีเออร์วิงมานะครับ อยู่ด้วยกันมา 15 เกมเนี่ยเจ๊งแต้มไปถึง 9 หนเลย ผมก็เลยคิดว่าอย่างตัวของดัลลัสเองเนี่ยไม่มีดอนชิชแน่ๆแล้วมันก็เหมือนกับที่เลเกอร์ไม่มีเลบรอนเจมส์แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆเนี่ยตัวเลือกใช้งานก็ยังคิดว่าเลเกอร์มีมากกว่าหน่อยหนึ่ง ก็คิดว่าเลเกอร์จะทุบดัลลัสแมฟริกได้นะครับในคู่ปิดท้ายของ NBA สำหรับวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับ